สวัสดีค่ะ FC หรือว่าท่านผู้ชมที่เขามารับชมรับฟังช่องสาวหนิงพารวยสุขูสุคนค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิมาสรุปเนาะค่ะมาสรุป จัดอันดับค่ะ15อันดับเนาะค่ะจากคนฝันทั้งเบิด32คนค่ะท่านผู้ชม จากคนฝันทั้งเบิด32คนเนาะค่ะ สาวหนิงสิมาจัดอันดับ15อันดับตัวเลขที่ตรงกันหลายที่สุดเนาะค่ะในช่องสาวหนิงพารวยเท่านั้นค่ะบ่เกี่ยวกับช่องอื่นเนาะค่ะบ่เกี่ยวกับ เลขดังค่ะ จัดอันดับเฉพาะในช่องของสาวหนิงพารวยค่ะ อันนี้ก็ทำการบ้านมาแล้วค่ะท่านผู้ชม ทำการบ้านเรียบร้อยเนาะค่ะ อยู่ในนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวสิ มาเบิ่งกันเนาะค่ะว่า ตัวเลข ที่ตรงกันหลายที่สุดเนาะค่ะ ในช่องสาวหนิงพารวยสิเป็นตัวใดเนาะค่ะ15อันดับค่ะ อันดับ1เนาะค่ะ อันดับ2อันดับ3อันดับ4อันดับ5อันดับ6อันดับ7เนาะค่ะ อันดับ8อันดับ9 10 11 12 13 14 15เนาะค่ะ15อันดับค่ะ อันนี้เป็น ของช่องสาวหนิงพารวยเนาะค่ะ สรุปตัวเลขนี่จากช่องสาวหนิงพารวยเนาะค่ะ สรุปให้กับท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะค่ะวิเคราะห์เอาว่า มักตัวใดชอบตัวใดเนาะค่ะ เฉพาะในช่องของสาวหนิงพารวย ตัวเลขที่ คนเว้าฝันนี่เพิ่นเว้าให้เนาะค่ะเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้มานี่ มีตัวใดที่ตรงกันหลายที่สุดเนาะค่ะก็มาเบิ่งกันค่ะ เริ่มจากอันดับที่15ก่อนเนาะค่ะ อันดับที่15ค่ะ อันดับที่15นี่ได้94เนาะค่ะ94 94เนาะค่ะท่านผู้ชม94ค่ะ แล้วก็อันดับที่14นี่55เนาะค่ะ55ค่ะ อันดับที่13เนาะค่ะ13นี่ได้18เนาะค่ะ18อันดับที่12เนาะค่ะ12นี่61เนาะค่ะ61ค่ะ อันดับที่11เนาะค่ะ25 25ค่ะ อันดับที่10เนาะค่ะ41อันนี้บอกไว้ก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม เฉพาะช่องสาวหนิงพารวยเนาะค่ะจำนวนคนที่ฝัน32คนเนาะค่ะ32คนที่ไปตามในงวดนี้ ในวีคนี้เนาะค่ะ อันดับที่9ค่ะ40เนาะค่ะ40อันดับที่8 51ค่ะ51อันดับที่7 95อันดับที่7 95อันดับที่6 06 06เนาะค่ะ อันดับที่5 85อันดับที่4 2 4เนาะค่ะ24เนาะค่ะ แล้วก็มาอันดับที่3ค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็มาอันดับที่3 90เนาะค่ะ90เนาะค่ะ อันดับที่3นี่90อันดับที่2นี่91ค่ะ เก่ามาแห้งค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าอันดับที่1นี่50เนาะค่ะ50อันดับที่1นี่50ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม จัดอันดับเนาะค่ะ สรุปเลขดังจัดอันดับ จาก 32 คนเนาะค่ะ จาก 32 คน เลขที่ตรงกันหลายที่สุดเนาะค่ะ 15 อันดับเนาะค่ะ จาก 32 คน เฉพาะในช่องสาวหนิงพารวยเนาะค่ะ อย่าลืมแคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เบิ่งค่ะ ค่ะ ถ้าคลิปนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะสาวหนิงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้สาวหนิงขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ